สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง NV NeoVerse วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับ SUV ที่รวมเอาความหรูหราความดุดันและสมรรถนะระดับสนามแข่ง เข้าไว้ในคันเดียว All New 2026 Nissan Patrol Nismo นี่ไม่ใช่ Patrol ธรรมดา และไม่ใช่ SUV หรูทั่วไป แต่นี่คือ Patrol ที่ถูกปรับแต่งโดย NISMO แผนกมอเตอร์สปอร์ตระดับตำนานของนิสสัน ในคลิปนี้เราจะพาคุณไปดูทุกมิติ ตั้งแต่ประวัติดีไซน์ภายในเครื่องยนต์ สมรรถนะเทคโนโลยีความปลอดภัย ไปจนถึงเหตุผลว่าทำไม Patrol Nismo ถึงเป็น SUV ที่ทรงพลังและพิเศษที่สุดในคลาสนี้ ตำนานของ Nissan Patrol Nissan Patrol คือ SUV ที่มีประวัติยาวนานกว่า 70 ปี เริ่มต้นจากรถออฟโรดเพื่อการใช้งานหนัก และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็น Luxury Full Size SUV ระดับโลก ในตะวันออกกลาง Nissan Patrol คือราชาแห่งทะเลทราย เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความน่าเชื่อถือ ความหรูหรา และเมื่อนิสสันนำชื่อ NISMO มาติดบน Patrol นั่นหมายถึงการยกระดับไปอีกขั้น ทั้งด้านดีไซน์และสมรรถนะ NISMO คืออะไร NISMO ย่อมาจาก Nissan Motorsport นี่คือแผนกที่อยู่เบื้องหลัง รถแข่ง GTR รถแข่ง Super GT และรถสมรรถนะสูงของนิสสัน เมื่อคำว่า NISMO ปรากฏบน Patrol นั่นหมายถึงการปรับจูนเครื่องยนต์ ช่วงล่างสปอร์ต แอโรไดนามิกพิเศษ ดีไซน์ที่ได้แรงบันดาลใจจากสนามแข่ง แนวคิดการออกแบบ 2026 Patrol Nismo All New 2026 Nissan Patrol Nismo ถูกออกแบบภายใต้แนวคิด Luxury Meets Motorsport Power หมายความว่าหรูหราระดับพรีเมียม ดุดันแบบรถแข่ง ขับสบายในชีวิตประจำวัน แต่พร้อมปลดปล่อยพลังเมื่อคุณต้องการ ดีไซน์ภายนอก Exterior Design ด้านหน้าดุดันแบบ NISMO ด้านหน้าของ Patrol Nismo 2026 โดดเด่นทันทีที่มองเห็น กระจังหน้า V-Motion สีดำเงา โลโก้ NISMO สีแดง ช่องดักอากาศขนาดใหญ่ ไฟหน้า LED Matrix ดีไซน์ใหม่ กันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ เพื่อเพิ่มการไหลของอากาศ และเพิ่มความสปอร์ตอย่างชัดเจน เส้นสีแดงอันเป็นเอกลักษณ์ของ NISMO ทำให้รถดูเหมือน SUV จากสนามแข่ง ด้านข้างพลังและความสง่างาม ตัวถังขนาดใหญ่แบบ Full Size SUV เส้นสายตัวรถแข็งแรง ซุ้มล้อขนาดใหญ่ ล้ออัลลอย NISMO ขนาด 22 นิ้ว ด้านข้างของ Patrol NISMO สะท้อนความทรงพลัง แต่ยังคงความหรูหราในทุกมุมมอง ด้านท้ายสปอร์ตแต่พรีเมียม ไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่ สปอยเลอร์หลังแบบ NISMO ดิฟฟิวเซอร์หลัง ปลายท่อคู่ดีไซน์สปอร์ต ด้านท้ายของรถให้ความรู้สึกมั่นคงหนักแน่น สมกับเป็น SUV ระดับเรือธง ขนาดตัวรถและโครงสร้าง Nissan Patrol NISMO เป็น Full Size SUV อย่างแท้จริง ตัวถังใหญ่ ฐานล้อยาว พื้นที่ภายในกว้างมาก โครงสร้างแบบ Body on Frame ให้ความแข็งแรง รองรับแรงบิดสูงจากเครื่องยนต์ V8 ห้องโดยสาร Interior Design เมื่อคุณก้าวเข้ามาภายใน คุณจะรู้ทันทีว่า นี่คือโลกของ Luxury Performance หนังแท้คุณภาพสูง อัลกันตารา ตะเข็บด้ายสีแดง NISMO โลโก้ NISMO บนเบาะและพวงมาลัย บรรยากาศภายใน ผสมผสานระหว่าง ความหรูหราและความสปอร์ต ได้อย่างลงตัว คอนโซลและหน้าจอ หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ ระบบ Nissan Connect รุ่นใหม่ Apple CarPlay Android Auto ระบบนำทางอัจฉริยะ การจัดวางปุ่ม ยังคงใช้งานง่าย แม้ขณะขับด้วยความเร็วสูง หน้าจอผู้ขับขี่ Digital Instrument Cluster โหมด NISMO Display แสดงแรงบิดรอบเครื่อง ระบบออฟโรดและความปลอดภัย ทุกข้อมูล ถูกออกแบบมาเพื่อผู้ขับขี่โดยเฉพาะ เบาะนั่งหรูหราและสปอร์ต เบาะหน้า Sport Seat by NISMO ปรับไฟฟ้าพร้อม memory ระบบอุ่นและระบายอากาศ เบาะแถว 2 กว้างนุ่ม เหมาะสำหรับผู้โดยสาร VIP เบาะแถว 3 ใช้งานได้จริง เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ พื้นที่เก็บสัมภาระ ท้ายรถขนาดใหญ่ พับเบาะได้หลายรูปแบบ เหมาะสำหรับเดินทางไกล ไม่ว่าจะเป็น กระเป๋า อุปกรณ์แคมป์ กีฬา outdoor Patrol NISMO รองรับได้ทั้งหมด เครื่องยนต์ Powertrain หัวใจของ Patrol NISMO 2026 คือ V8 5.6L Naturally Aspirated กำลังมากกว่า 420 แรงม้า แรงบิดมหาศาล เสียงเครื่องยนต์ทรงพลัง เครื่องยนต์ถูกปรับจูนโดย NISMO เพื่อการตอบสนองที่รวดเร็ว และอัตราเร่งที่ดุดัน จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด ปรับจูนใหม่ สมรรถนะการขับขี่ อัตราเร่งดี การทรงตัวมั่นคง ช่วงล่าง NISMO Performance ระบบเบรกสมรรถนะสูง แม้จะเป็น SUV ขนาดใหญ่ แต่ Patrol Nismo ให้ความรู้สึกมั่นใจ ทั้งทางตรงและโค้ง ระบบขับเคลื่อนและออฟโรด ระบบ 4WD โหมด terrain หลายรูปแบบ ระบบบล็อก differential เหมาะกับทะเลทราย แม้จะเน้น Performance แต่ Patrol Nismo ยังคง DNA Off-road ของ Patrol อย่างครบถ้วน เทคโนโลยีความปลอดภัย มาพร้อม Nissan Safety Shield ระบบเบรกอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control Blind Spot Warning Lane Departure Warning กล้อง 360 องศา ให้คุณมั่นใจในทุกการเดินทาง Patrol Nismo เหมาะกับใคร คนที่ต้องการ SUV หรูแต่แรง แฟน NISMO ครอบครัวระดับพรีเมียม คนที่ไม่ต้องการเหมือนใคร คู่แข่งโดยตรง Toyota Land Cruiser GR Lexus LX Mercedes AMG GLS BMW X7 M Sport แต่ Patrol Nismo มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทั้งเสียง V8 และ DNA Motorsport ราคาโดยประมาณ คาดการราคา ประมาณ 95,000 ดอลลาร์ถึง 110,000 ดอลลาร์ USD ขึ้นอยู่กับตลาดและออปชั่น สรุปสุดท้าย Final Verdict All New 2026 Nissan Patrol Nismo คือ Luxury SUV ระดับเรือธง พลัง V8 แบบดั้งเดิม สปอร์ตแบบ NISMO หรูหราและทรงพลังในคันเดียว ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่แตกต่าง และมีคาแรคเตอร์ชัดเจน Patrol Nismo คือคำตอบ